สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันหก ค่ะ รถสวยพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องพร้อมโอนกันเลย ภาษีมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ยาวไปถึงต้นปีหน้ากันเลยค่ะ รถได้บางเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวถังไม่ผุค่ะ สีโดยรวมถือว่ายังสวยเงาอยู่นะคะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามการใช้งาน รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันค่ะ ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ รถขับไปแล้ว สองแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาใช้งานได้ดีครบตามปกติเลยค่ะ เกียร์เข้านุ่มๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี Common Rail สองพันห้าร้อย ซีซี Turbo รถใช้น้ำมันดีเซลล้วนๆเลยนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เขกไม่พ่นไม่ไอค่ะ ระบบของเหลวดี ไม่มีปัญหาความร้อนวิ่งทางไกลสบายมาก ขับทำความเร็วแช่ยาวๆสบายเลย สภาพพร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยครบเลยนะคะ น็อตซุ้มซอกเสาเดิมจากโรงงานไม่มีขยับ แผ่นเพจเดิมสมบูรณ์ไม่เคยแกะเลยค่ะ ช่วงล่างดีเชสซีสวยเงาดำทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่ผุไม่มีสนิม ไม่มีตัดต่อใดๆค่ะ รถขับดีไม่มีเสียงดังมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยยึดเกาะถนนหนึบๆกันเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยังดีใช้ได้เลยค่ะ กระบะไลเนอร์พื้นที่จุของกว้างๆ ฝากระโปรงท้ายได้บางเดิม น็อตยึดฝากระโปรงท้ายแน่นเดิมไม่มีขยับค่ะ ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่สนิมนะคะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดี มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานค่ะ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้สมบูรณ์ทุกจุดเลย แอร์เย็นฉ่ำรอบคัน พวงมาลัยพาวเวอร์ เพลงเพราะๆมีให้ฟังค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้ามีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานไม่มีขาดนะคะ โดยรวมถือว่าสวยเลยค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพดีเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดมาส่งต่อกันในราคาขายเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ ต่อหนักขอให้ผ่านก่อนค่ะ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้แลกเทิร์นได้ ส่งได้ทุกที่ทั่วไทยเลยนะคะ โดยคิดค่าส่งตามระยะทางค่ะ ท่านใดสนใจเน้นโทรมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองเก้า เก้าห้าหนึ่งสอง และสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามนี้ได้เลยค่ะ สามารถนัดดูรถได้ที่สะพานหก อำเภอเมืองลพบุรี ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ